ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวมาลง เฮาเคี่ยวกะทิใส่น้ำตาลให้มันได้ กะได้ที่แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาลงจ้ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วทำนี่เข้า อันนี้เดี๋ยวสักพักจะเอามาให้ดูเลยค่ะเด้อ เสร็จข้าวเหนียว ข้าวอีกำ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ยังสิไปอันนั้นไปม้วนกับน้ำกะทิ ข้าวเหนียวคุณแม่ให้มานะคะ คุณแม่ศรีปทุม ขอบคุณมากๆ นะคะ ข้าวเหนียวข้าวอีกำก็ให้มา ข้าวเหนียวขาวก็ให้มาครึ่งกระสอบ ขอบคุณนะคะ ของฝากจากระยอง ทุเรียนด้วย ขอบคุณมากๆ อันนี้เราก็นึ่งข้าวสุกแล้วเนาะ นึ่งข้าวสุกแล้วกำลังตั้งกะทิอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะจ๊ะ ก็เอาลงใส่กะทิเลยเด้อพี่น้อง บ่มีขากล้องเนาะ บ่มีผู้ซอย กะสิคน โอ้โห เกือบไม่ได้กินเห็นไหม นะ กะสิงวดงวดให้น้ำกะทิมันแห้ง เฮากะสิพอ ก็เป็นข้าวเหนียว เอิ้นว่าอะไรนะ ข้าวเหนียวข้าวอีกำเนี่ย เป็นข้าวมูนน่ะ ข้าวเหนียวมูน กินกับบักม่วงสุกก็ได้ กินกับทุเรียนสุกก็ได้เด้อ กินกับหยังก็แซ่บเพิ่นน่ะ ก็จะประมาณนี้เด้อ อันนี้ก็ขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ข้าวเหนียว ข้าวอีกำเด้อ ข้าวเหนียวมูน กะบ่ฮู้คือกันเนาะ แต่ฮู้แต่ว่าข้าวเหนียว ขอบคุณนะคะ กลับมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ กดซับสไครบ์ด้วย มีกำลังใจคนทำคลิปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วทีเนี้ย ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟข้าวเหนียว แซ่บ อ้วนเธอให้กินของชอบหวานๆ มันๆ ทำง่ายๆ เนาะ มีทุเรียนก็เอาทุเรียนมากินกับ มีหมากม่วงสุกก็กินกับหมากม่วงสุก เอิ้นว่าข้าวเหนียวมูน มา